บรรยากาศการเมืองเมื่อวานคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปหาเสียงแถวเขตสายไหมตลาดวงศกร
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าระหว่างเดินหาเสียงไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อแดงสกรีนรูปคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ ชูป้ายข้อความบอกว่าไร้ฝีมือข้าวยากหมากแพงก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามกันให้ยืนอยู่ในซอยข้างตลาด คุณวิสิทธิ์ทั้งคุณอภิรักษ์และคุณก้องศักดิ์คนที่ลงสมัครในพื้นที่ก็พยายามจะเข้าไปพูดคุยนะครับคุณวิสิทธิ์ก็เข้าไปพูดคุย ก็บอกว่ารัฐบาลพยายามแก้ปัญหาเรื่องก๊าซหุงต้มราคาน้ำมันดีเซลแต่ว่าตัวของผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณสิริมานนวลแจ่มอายุ 60 ปีเป็นข้าราชการเกษียณแล้วเนี่ยนะครับ ก็รับฟังแต่ยังไม่ค่อยพอใจ ก็เขาก็บอกว่าพอดีมาจ่ายตลาดเห็นคุณอภิสิทธิ์มาหาเสียงก็เลยเข้ามา คุณวิสิทธิ์ก็บอกว่าไม่ได้เตรียมตัวมาแล้วทำไมมีป้าย เธอก็บอกว่าป้ายเนี่ยเพิ่งเขียนสดๆประมาณนี้เนี่ยนะครับขณะเดียวกันก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งเข้ามาตามผู้หญิงคนนี้มาแล้วก็ ชูป้ายข้อความว่าเรยาการเมืองปากจัดทำไม่เป็น แต่คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยมาเจอผู้หญิงคนนี้นะครับก็พยายามชี้แจงกันนานประมาณ10
ค่ะ
นาที รายงานระบุว่าหลังจากนั้นคุณวิสิทธิ์ประชุมครม.เนี่ยนะครับก็จี้ไปที่เรื่องของข้าวสารอาหารแห้งอุปโภคบริโภคที่ชาวบ้านเขาร้องบอกข้าวยากหมากแพงไก่หมูน้ำมันปาล์มสารพัดเหล็กสายไฟแบตเตอรี่จี้ไปที่กระทรวงพาณิชย์ ให้ดูเรื่องปาล์มก็ลงมาแล้วนะฮะหมูก็แนวโน้มลงไข่ไก่ก็ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นายกก็บอกร้อนใจเรื่องนี้
ใช่
ให้เข้าไปดูใกล้ชิดหน่อยรายงานระบุว่าคุณวิสิทธิ์มีแผนจะขึ้นไปหาเสียงทางเหนือ
อืม
ก็จะไปพะเยาลำพูนจะไปค้างวัดนะฮะ
<laughs> นอนวัดค่ะ
จะไปนอนวัดตามโปรแกรม
ค่ะ
การเดินทางประมาณนี้
ใช่เนี่ย <laughs> เดินคุยกันแล้วนะ <laughs> ขออธิบายหน่อยว่าข้องใจ
โอบไหลโอบไหลหน่อย
เรื่องอะไร
แต่ประเด็นนี้เขาบอกว่าแหมคือ ทางฝั่งเสื้อแดงเขาก็เตือนบอกว่าอย่าไปป่วน
อ่า
เพราะทางฝั่งประชาธิปัตย์ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันเป็นเกม นอกสภาประมาณนี้
ค่ะ รักใครชอบใครก็กาให้คนนั้น
ไปตัดสินเอาวันเลือกตั้ง
นะวันเลือกตั้งดีกว่า